ก่อนเดี๋ยวพี่ถามคุณพ่อ
<chuckles>
<laughs>
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับ Active Learning เป็นไงชอบไหมครับ
อืม
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ลงมือทำตัวเองแล้วก็แบบว่าความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ชอบ Active Learning มากกว่าแบบเรียนปกติใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าได้ลงมือทำด้วยตัวเอง
เข้าใกล้ปาก
อย่างวันนี้อย่างเขามีกิจกรรมให้ทำเกินก็คือวันนี้ทำอะไรกันนะครับ
อ่า
ก็เป็นพวกแบบเล่นเกมภาษาถิ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้สนุกกันด้วย
อืม อ
โอ้ยถือว่าครบืเลยนะครับก็คือได้ลงมือทำจริงๆไม่ได้ว่านั่งเรียนเฉยๆใช่ไหมครับพี่จุ๋ม
ม อ่า ค่ะ
ครับ
Active Learning สอนอะไรหนูบ้างลูกอ่ะ
ก็สอนให้เราปฏิบัติธรรมด้วยตัวเอง แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็แบบว่า ทำให้เราแบบว่ามีการแบบว่า ลงมือทำด้วยตัวเองกับเพื่อนๆ แล้วก็มันสามารถสนุกกับเพื่อนๆค่ะ
อืมถูกอกถูกใจว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ถูกใจเลยใช่ไหมจ๊ะ ไม่เบื่อเรียนแล้วใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> เอา
พูดไม่ออก <chuckles>
เด็กสมัยก่อนนะเขาไม่อยากมาโรงเรียนเขาบอ
ใช่
อืม
กว่ากลัวครูกลัวการเรียนไม่สนุกเลยเดี๋ยวนี้อยากมาเรียนแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ค่ะ
อ่า
อืม
แสดงว่าชอบที่จะเรียนแล้วเพราะว่าเราสนุกกับการเรียนใช่ไหมคะ
เพราะมีเพื่อนๆด้วยค่ะ
อืม มีเพื่อนๆด้วยเขาจะสนุกนะคะเลยแบ่งเป็นกลุ่มงานเนาะ
อื ม
ค่ะ
โอเคค่ะเอามาถามคุณพ่อบ้าง
ฮะ ครับ
คุณพ่อมองยังไงคะหลังจากที่ลูกมาเรียนที่นี่แล้วก็ได้เรียนรูปแบบของ Active Learning จ้ะ
ครับก็ผมก็ดูแล้วว่าการเรียนแบบ Active Learning เนี่ย
ค่ะ
ดูทำให้ลูกอ่ะ อยากมาโรงเรียนอยากมา
อืม
สร้างสรรค์หรืออยากมาเรียนกับเพื่อนหรือเรียนทุกวัน
ค่ะ
ในมุมมองคือปกติของเราเนี่ยสมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะนี้เราจะไปเรียนเรื่องของ
ค่ะ เออ
วิชาการซะส่วนใหญ่ในการ
อืมค่ะ
ที่จับกลุ่มมาทำงานตรงเนี้ยมันจะน้อยครับ
ครับ
อันนี้ก็ ชอบกับชอบใจก็คือ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ทำให้ลูกอ่ะ มีการพัฒนากล้าแสดงออกแล้วก็เรื่องของมีความสุขในการเรียนใน
ค่ะ
รูปแบบของไอ้ online learning นี่ครับ
ค่ะ Active Learning นะคะเออถือว่าถูกอกถูกใจผู้ปกครอง
ใช่ Active Learning เนี่ยครับ ครับ ครับผม
ไม่เสียหลายเลยที่ลูกได้ Active Learning Active จริงๆนะ
ครับผมครับ
เอออยู่บ้านนี่คง
<chuckles>
Active ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้คืออยู่บ้านก็สามารถต่อยอดไปที่บ้าน
<chuckles> อา
ก็ไปใช้ชีวิตก็คือ
ค่ะ
สร้างสรรค์ทำงานทำอะไรอยู่ที่บ้านได้ครับกระฉับกระเฉงสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
อ๋อ อ๋อจากโรงเรียนต่อยอดไปสู่การใช้ชีวิตในครอบครัวเออ
ใช่ครับใช่ครับอืม